สวัสดีเช้านี้เป็นเช้าวันที่สองของการมา admit ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เช้านี้ก็เป็นเช้าของวันจันทร์ค่ะจันทร์ที่20ว่ามาเตรียมตัว admit ตั้งแต่วันที่19นอนคืนแล้วก็วันที่20แต่ว่าผ่ามื้อใดบัดติผ่าวันที่21ค่ะวันอังคารเพราะว่าหมอเด็กเขาวันอังคารแต่ว่ามาตั้งแต่ก่อนแต่เนิ่นๆก็ดีแล้วล่ะหญิงเพราะว่าซัวสิมาเฮ็ดเรื่องนั่นโน่นนี่จังซี่นะแล้วอีกอย่างก็มาได้ห้องพิเศษก็พอดีค่ะอยู่อีกจัก2อาทิตย์ก็ได้ตัว <laughs> ฮือๆหยอกๆค่ะคุณพ่อก็ต้องกลับไปเฮ็ดงานเช้านี้3คนพ่อแม่ลูกก็หิวข้าวเด้บาดนี้ก็ลงมาข้างล่างมาหน้าตึกค่ะมาหยังฮู้บ่ตอนแรกก็มาเซเว่นก่อนน้องมิวนี่เซเว่นเซเว่นตลอดเลยหลังจากนั้นก็สิมาอยู่ข้างตึกนี่แหละอยู่ข้างตึกก็สิมีตลาดย่อมๆตลาดน้อยๆก็สิมีของขายบ่หลายอย่างปานใดดอกแต่ว่าก็มีแนวอยากแนวกินให้เฮาได้กินเช้านี้อยู่ก็สิซื้อเป็นหมูทอดตับทอดแล้วก็ปลาทอดนั่นล่ะแต่คุณพ่อก็สิกินอยู่ข้างล่างนี่เลยเด้เพราะว่าหยังตีสิฟ้าวกินฟ้าวเอารถไอ้เฉาก๊วยไปเข้าศูนย์ก็เพราะว่าตั้งแต่ไอ้ก้อนแก้วก้อนคำเอาไอ้เฉาก๊วยไประยองนั่นล่ะนางบอกว่านางมีความรู้สึกว่าไอ้เฉาก๊วยนี่เปลี่ยนไปหลายแบบว่าเอารถเข้าศูนย์ในเด้อฉันว่ามันเป็นจังไดบุมันบ่คือเก่าว่าซั่นว่าฉันก็เลยนัดเอารถเข้าศูนย์มื้อนี้ล่ะอยู่ศูนย์ขอนแก่นก็สิให้เขาเช็คแบบละเอียดเลยนะแต่ว่าพูดถึงน่ะพอไปเข้าศูนย์แล้วแม่นบ่เขาก็บอกว่ามันบ่ได้มีอีหยังได้หญิงเช็คแป๊บเดียวก็แล้วแหมแบบว่าราคาก็บ่แพงพร้อมเด้ 2,000 กว่านึงแหมแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็นั่นโน่นนี่น้ำมันบงน้ำมันเบรกก็บ่ได้อีหยังหลายอย่างฉันว่ามันคิดไปเองเพราะว่าหยังตีพ่อเพิ่นได้ขับไอ้สีหมอกแล้วเพิ่นกลับมาขับไอ้เฉาก๊วยเพิ่นเลยว่ามันบ่คือเก่าจังซี่แหมสามคนพ่อแม่ลูกคุณพ่อก็แยกย้ายแล้วเด้ตั้งแต่กินข้าวน่ะฉันกับน้องมิวก็เลยกลับขึ้นมาเทิงห้องจังว่ากลับขึ้นมาแม่นบ่หญิงออกจากลิฟต์ขึ้นมาชั้น12ชั้นที่เจ้าของอยู่พอตาออกมาแม่นบ่โอ้ยหญิงแม่กับลูกอุจุอาจาแห้งคาหลงทิศหลงทางใส่ละห้องเจ้าของว่าติว่าใครอยู่น้องมิวนางหูจักอยู่เนาะ <laughs> ฉันนะหญิงไปมองใดหลงมองหันค่ะขนาดอยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะหญิงฉันมาจะว่าจักรอบแล้วฉันก็จำบ่ได้ได้หญิงมองใดเป็นมองใดน่ะอย่าว่าเด้อหญิงโรงพยาบาลศรีนครินทร์ใหญ่กระดอตึกจะว่ามีจักตึกเนาะสู่ผู้ใดสิจำได้แน่กลับขึ้นมาสองแม่ลูกก็มานั่งกินข้าวนำกันสองคนค่ะพอดีค่ะเจ้าหน้าที่เขาเจ้าก็เอาข้าวของโรงพยาบาลมาส่งพร้อมอุ้ยน้องมิวกินสองอย่างเลยเด้กินเทิงต้มมาม่ากินเทิงข้าวต้มนางวางได้หูบ่แม่ข้าวต้มโรงพยาบาลอร่อยมากเลยว่าซั่นว่าเบ้ยแล้วเบิ่งพุ่นน่ะเทิงแม่เทิงลูกเด้นี่กินข้าวน่ะฟันทันได้แปรงหน้าบ่ทันได้ล้างได้สูกินก่อน <laughs> ฮือบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวจังไปอาบไปแปรงที่หลังหลังจากนั้นคุณแม่คุณลูกก็หาอาบน้ำอาบในแล้วเฮาก็สิใส่ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดคือเก่าไปหน้ามาหลังไปไสไกลๆเฮาก็สิบ่ลืมผลิตภัณฑ์ดีๆของเฮาก็ลงน้ำตบก่อนจามด้วยเซรั่มพอตะลงเซรั่มเสร็จแล้วแม่นบ่เฮาก็สิลงครีมค่ะพอตะลงครีมแล้วเฮาก็สิลงฟูอีทซีตัวนี้นะซอยกันทำงานคนละอย่างเลยเด้น้ำตบซอยเปิดผิวค่ะส่วนเซรั่มซอยรักษาปัญหาต่างๆของหน้าส่วนครีมซอยบำรุงซอยให้นุ่มชุ่มชื้นส่วนฟูอีทซอยบำรุงซอยชะลอความแก่ซอยกระตุ้นคอลลาเจนให้ผิวบอกเลยว่าซีตัวนี้ถ้าใส่ร่วมกันนะเธอสิดีบอกคักอันนี้ก็สิเป็นภาพบรรยากาศตอนไอ้ก้อนแก้วก้อนคำเอารถมาเข้าศูนย์แม่นบ่นางวางได้หูบ่หญิงคิดว่ามันสิโดนคิดว่ามันสิต้องนอนรออยู่เบิดมื้อจังซี่นะเตรียมตัวมานอนเต็มที่เด้นางวางได้หูบ่กำลังตั้งท่าว่าสิหลับเจ้าหน้าที่มาบอกว่าเสร็จแล้วค่ะว่าซั่นว่าโอ้ยยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ว่าซั่น <laughs> ฉันก็เลยบอกว่าถ้าเอารถเข้าศูนย์เรียบร้อยแล้วเธอก็กลับไปบ้านไปเขาสวนกวางเลยเด้อแลงนี้เธอก็บ่เป็นหยังดอกบ่ต้องนอนนำฉันกับลูกก็ได้ฉันสินอนอยู่นี่กลับไปหาลูกโลดแต่ว่าสักพักก็บ่ยังบ่ทันได้เมียบ้านได้หญิงก็ยังกลับมาหาพวกฉันสองแม่ลูกคือเก่าค่ะอัน มาหยังว่าติ บอกว่าจั่งใดฮู้บ่ คันผมหงอก มาให้เมียหลกผมหงอกให้ โอ้ย ฉันละงึดส่ำนี้นั่นนะ ระหว่างนั่งหลกผมหงอกไป เพิ่นก็หยอกกับลูกสาวเพิ่นเด้หญิง หยอกไปหยอกมาเคียดให้กันค่ะ ผิดกันบาดนี้ แล้วเบิ่งนอนไห้อยู่นั่นน่ะ เคียดให้พ่อเด้นั่นน่ะ ฉันกับพ่อก็เลยอ่อยเอา ก็เลยว่า ปะ แม่สิพาลงไปซื้อน้ำ ลงไปหาซื้อชา สักพักระหว่างทางก่อนสิลงไปแม่นบ่ เพิ่นกำลังไห้อยู่ เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ เดี๋ยว เดี๋ยว ลงไปยังไม่ได้ หนูยังไม่หยุดร้องไห้ ว่าซั่นว่า โอ้ย ฉันละอยากหัว <laughs> สักพักพอได้ไปเดินเฉิดฉายอยู่ข้างล่าง อารมณ์ดีค่ะ อารมณ์ดีบักคัก บัดทีนี้อเลิศแล้ว ก็พากันหาซื้อแนวอยากแนวกิน สามคนพ่อแม่ลูกก็มานั่งกินข้าวนำกันนี่ล่ะ สิมีหลายคนถามอีกแม่นบ่ว่าโตตุนน่ะ ตอนเป็นน่ะ คือเข้าโรงพยาบาลเอกชน แล้วน้องหมิวคือมาเข้าโรงพยาบาลรัฐบาล หญิงเอาจริงๆเด้อ น้องหมิวมันเป็นเคสต่อเนื่อง รักษาอยู่ไส หมอเขาเอาใส่หม่องใดก็ต้องเอาออกหม่องหั้นค่ะ อยากสิบอกว่าเทิงหมอเทิงพยาบาล เครื่องมือทางการแพทย์โรงพยาบาลศรีนครินทร์นี่ ฉันอยากสิบอกว่ายืนหนึ่งเลยเด้อค่ะ ยืนหนึ่งในภาคอีสานเลยล่ะ อยากสิบอกว่าหมออยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นี่ก็มีแต่เก่งๆทั้งนั้น เทิงพยาบงพยาบาล อยากสิบอกว่าพยาบาลนะ ยิ่งอยู่ตึกเนี่ย ตึกห้องพิเศษเนี่ยหญิง FC ฉันทั้งนั้นค่ะ <laughs> ขนาดเมื่อคืนเนาะ เขาเจ้ามาวัดความดัน เขาเจ้าว่าจั่งใดฮู้บ่ โตตุนบ่มานำบ่ ว่าซั่นว่า อุ้ย ตกใจเลยค่ะ แต่ก็ดีใจบักคัก นี่เด้ โตตุนนี่เด้ แม่ย่าจับยืนอยู่นี่เด้ ผู้ใดสิชนะสนายจับเธอยืนปานนั้น โอ้ย ให้นั่งบ่นั่งเด้หญิง สิยืนอยู่แบบนี้แหม สิยืนอยู่อย่างเดียวเลย บักหล่าอยู่นำย่าก่อนเด้อค่ะ อีก 2-3 มื้อแม่กับพี่หมิวก็เมือหาแล้ว